ผมทิ่มตา ผมทิ่มตา เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมเกรเดียสคงโอ้ยปีการแจ้งเตือนแบบ เป็นทุกคลิปเลย วันนี้ก็ตามที่ว่าเลยนะครับผมจะมาสอน AFK ฟาร์มเวลยังไงให้ได้แบบยังไงเดียเยอะๆนะครับ AFK ฟาร์มเวลนะ โดยที่ประมาณ 1 คืนจะได้สักประมาณ 60 เลเวลสำหรับคนที่นอนหลับไม่ได้เล่นเกมแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคนะ เรามาพูดถึงเรื่องที่คลาสที่เราควรจะมีกันเลยดีกว่านะครับผม ที่ผมแนะนำนะครับ อย่าดูคลาส โหลดซีไอ เจ็บไหมนี่ โหลด ข้อมูลให้กูเดี๋ยวนี้ไอ้เปรต ไม่ยอมเลยครับ โอเค ถ้างั้นก็ใช้จิตวิญญาณก็แล้วกันนะครับ โอเค แนะนำคลาสขั้นที่กากที่สุดสำหรับ AFK เวลนะครับ ก็คือคลาสเวทมนต์นะครับผม ใช่ พวกเวทมนต์ระยะการโจมตีไกลอะไรพวกนี้นะครับผม เพราะว่าที่ที่เราจะไปเนี่ยจะเป็นการ AFK แบบยืนเฉยๆนะครับ ใช่ จะเป็นการ AFK ยืนแบบยืนเฉยๆเลย มึงไม่ต้องทำอะไรเลย แค่มึง auto click หรือมึงจะเปิดคอมทิ้งไว้ก็ได้นะครับ ใช่ โอเค ส่วนคลาสต่อไปที่ยกระดับขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นคลาส ธนูนะครับผม ซึ่งคลาสธนูค่อนข้างดีมากสำหรับ AFK อันนี้นะ ก็ถือว่าสบายนะ สบายที่สุดแล้วแหละ สบายสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับผม แล้วก็ โทรศัพท์สบายไหมก็ไม่แน่ใจนะครับ ใช้ auto click ก็น่าจะสบายแหละ แล้วก็คลาสต่อไปนะครับ ที่สบายที่สุดในการ AFK ก็คือ Warlord นะครับผม สงสัยใช่ไหมเลยว่ามัน AFK ยังไงฮะ เดี๋ยวพี่จะพาไปเออห้อง ปัญหาเรื่องเสียงเบาเสียงดังก็น่าจะหมดไปแล้วนะมั้งนะ ก็ดูดิ ยังไงดีอะผมก็ใส่หูฟังนะแล้วก็พูดบางครั้งที่มันไม่แตกว่าผม boost ไมค์มากเกินไปนะครับ เนื่องจากว่า ไอ้โปรแกรมอัดเนี่ยมันค่อนข้างเบานะครับผมเลยต้อง boost ไมค์ค่อนข้างเยอะถึง 130% นะครับ ซึ่งตอนที่ผมพูดดังหรือแหกปากเนี่ย มันก็จะแตกนั่นเองนะครับผม โอเค เราก็จะทำการ teleport ไปที่โลกที่ 2 นะครับผม Come on เลย baby baby บาบุยโอเคเรามาที่โลก2แล้วใช่ไหมเตรียมคลาสของเราให้พร้อมนะครับ อันนี้คือหนึ่งในวิธีลดวิธีการ lag นะครับเข้าไปที่ตั้งค่าแล้วปรับให้ตรง render ตัวละครเป็น1นะครับผมมันก็จะโหลดแค่ตัวละครเดียวนะ ซึ่งจะได้ไม่ค่อยมีคนมาบังฉากผมด้วยผมประสบปัญหานี้มากแล้วทำไมตัวกูขาวจังวะ <laughs> ตัวกูขาวชิบหายเลย เฮ้ยออร่าอะไรก็นี่เลยนะครับผมใช้เป็นออร่าระดับ
ออร่าระดับ6ดาวนะโอ้ยโคตรตึงเปรี้ย
โอกาสออกประมาณ 0.2% นะครับผมสุ่มได้มาก็โคตรจะดีนะจากกล่องเติมวาเลนไทน์นะครับผม โอ้ย โอเคนะครับให้เดินตามทางนี้มาเลยนะครับผมเดินตามผมมาเลยนะ สะพานตรงนี้ไปได้ปะวะน่าจะไปได้แหละ โอเคมาตรงสะพานนี้นะครับตรงมาอีกครับตรงมาอีก โอเคมาตรง นี้นะครับ แล้วก็ตรงไปอีกนะครับเลยตรงนี้ไป <laughs> เป็นทางเลย โอเคใกล้ละใกล้ละใกล้ละพอมาตรงนี้นะครับ ให้ออกซ้ายถือใครมี teleport ก็ teleport มาได้เลยนะ โอเคออกมาตรงนี้ปั๊บ นี่นะครับก็จะถึงที่หมายของเราแล้วนะครับผม ก็จะเป็นโซนตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมมอนมันเยอะแปลกๆใช่แล้วครับมันเป็นพื้นที่ AFK ที่ดีสุดๆไปเลย มาเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ AFK นะครับผม ก็ แป๊บหนึ่งนะ เปลี่ยนเป็นคลาส โอ้ยน่ารำคาญว่ะ เอาเป็น Warlord นะครับผมอ่ะอันนี้ก่อนเลย สัตว์เลี้ยงกูอยู่ไหนเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับขอทำการหาสัตว์เลี้ยงก่อนเอาเป็นแมวก็แล้วกันนะครับแมวผมมี perk บวกเงินแล้วก็อาหารเกือบตันทั้งคู่เลยนะครับซึ่งเป็น perk เกือบตันทั้งคู่ที่เป็นฟาร์มเนี่ยก็ถือว่าหายากมาก ใครมีตึงกว่านี้ก็บอกได้เลยน้องเดี๋ยวพี่ซื้อต่อ หลอกเล่นไม่มีใครมีตึงกว่านี้แล้วแหละ <laughs> โอเคนะครับผมส่วนคลาส Warlord นะครับวิธีการง่ายๆเลยนะครับ คลิกไปที่ skill F นะครับผมหรือ auto click ประมาณ30วิหรือ29วินะครับประมาณนี้นะกดไปเลยปั๊บ มอนทั้งหมดก็จะตายนะครับผมแล้วก็ได้เวลค่อนข้างเยอะตรงนี้เป็นที่ที่ฟาร์มเวลที่เยอะที่สุดสำหรับ AFK นะครับ คือมาตั้งแต่ประมาณเวล20คือปล่อยทิ้งไว้ทั้งคืนก็60 70อะไรก็ว่าไปนะครับถ้าปล่อยข้ามวันข้ามคืนก็100 up นะครับผม ช่วงเลเวล100ที่อัพยากๆตรงนี้ก็ช่วยอัพได้อยู่เหมือนกันนะครับ นี่เราดูนะเดี๋ยวรอมอนเกิดนะครับปุ๊บกดปั้งตายหมดอันนี้คือครอบคลุมนะครับสำหรับการ AFK ที่แบบดีสุดๆไปเลยนะ ก็มายืนตรงพุ่มไม้ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ตั้ง auto click ไว้นะครับ โอเคต่อไปไปดูคลาสที่กระจอกลงมาอีกนิดนึงก็จะเป็นคลาสของ ธนูนะครับผมธนูผมเวลตันเนาะแต่ perk ก็ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับค่อนข้างกระจอก โอเคนะครับ วิธีการ AFK ก็ ถ้าเป็นในคอมพิวเตอร์นะครับผม เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะ ขอคุยก่อน ถ้าเป็นในคอมพิวเตอร์นะครับผมแนะนำให้ทำตามนี้นะครับ คุณไม่ต้องเข้าค้างหน้าจอทิ้งไว้นะครับผม สามารถออกไปทำอะไรก็ได้นะครับ ก็คือ อันนี้คือเมาส์ผมนะ คลิกค้างนะครับ นี่นะ ดูหน้าจอนะ คือยิงค้างแล้วใช่ไหม แล้วกดไปที่ ESC นะครับ ปล่อยเมาส์ อันนี้คือผมปล่อยแล้วนะ ทุกคนก็จะเห็นได้ว่ามัน auto ยิงใช่ปะ แล้วก็เปลี่ยนหน้าต่างไปทำอะไรก็ได้เลยนะครับ ใช่ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีนะครับ ที่จะเรียกว่าบั๊กไหมก็ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> ไม่น่าใช่บั๊กนะ จะเป็นการค้างของเมาส์มากกว่านะครับ ก็จะเป็นเนี่ย auto ยิงอย่างนี้เลยนะครับ นี่ เราสามารถกด B กดดูได้นะครับ แต่ห้ามคลิกเป็นเด็ดขาด ไม่งั้น หลุด ต่อไปมาดูที่คลาส นี่เลยนะครับ พวกอันนี้ครับเหมือนธนูเลยนะครับผม ยืนตีครับ กด ESC ได้เหมือนกันนะ ปั๊บ ปล่อย ตี auto ครับ เรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการ AFK นะครับผมได้เงินเยอะไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับการที่เราไปฟาร์มแล้วไปขายเองของโลกหลังๆนะ ที่แบบของมันราคาแพงๆกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับจุด AFK ที่ดีที่สุด ของ World Zero ณ ปัจจุบันนะครับ ที่แบบฟาร์มแบบ คือมึงไม่ต้องเปลี่ยนจุด มึงปล่อยทิ้งนะ มึงไปดูหนัง ไปทำอะไรก็ตามข้างนอก ไปเที่ยวไปร้านเกม ซื้อนู่นซื้อนี่กินข้าว หม้อสาวอะไรก็ได้นะ ก็ประมาณนั้นแหละ ใช่ แล้วก็ก่อนที่จะจบนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบในเกม World Zero นะครับ
ผมมีเพจแล้วนะครับผมก็จะเป็นเพจเกี่ยวกับ
ซื้อขายนี่แหละนะครับผมก็จะมีพวกสัตว์ขี่นะครับ ตอนนี้สต็อกก็มีตามคลิปนี้เลยนะครับผมนี่ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ พวกแฟชั่นนี้ก็ไม่ค่อยขายอะไรเท่าไหร่นะครับ มีนิดนึงนะครับบางตัวนะ แล้วก็จะมีพวกนี้เลย skin อาวุธนะครับ จะมีค่อนข้างเยอะ แล้วก็ skin นี้ผมก็เอาไปลงแล้วนะ ครับผมสำหรับคนที่อยากได้ก็มาได้นะครับ ซื้อได้ดีกว่าสุ่มเองแน่นอน 1,000,000% นะครับ <laughs> ดีกว่าแน่ๆแหละ ก็พุทอาวุธเซโร่อะไรเซโร่ต่างๆ นี่ก็รับทำนะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากแล้วไปเจอกันใหม่วันหลังครับผม บายบาย